ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
กระดึงครับ ตอนนี้อยู่ภูกระดึง สวัสดีครับวันนี้บ้านเฮาเหล่าล้อมาพิชิตภูกระดึงครับเห็นบ่ครับคุณทางขึ้นหมูหมูหมูครับขึ้นภูกระดึงมาครับมาขึ้นภูกระดึงกับบ้านเฮาเหล่าล้อมาครับผู้ใดอยากขึ้นภูกระดึงมา
ไม่ถึง1 กิโลนะคะ แค่ทดสอบ <laughs> จุดไม่พร้อม เป้หลังไม่มีต้องไปนอนข้างบนพี่เขาบอกนู่น เห็นไหมคนขึ้นก่อนเขาต้องไปนอนข้างบน ทางชันมาก
เห็นบ่ครับคนทางขึ้นครับเดี๋ยวที่พาขึ้นไปเบิ่งหมองหันนะครับนั่นเดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งหมองหันเด้อ
โอ้จะมาชันเถอะคะ โอ้ย ครั้งแรกอยากดูอยากเห็นอยากรู้ มาค่ะภูกระดึงค่ะ โอ้ย โอ้ยตากล้องไม่ไหวค่ะ <laughs> ดูทางสิคะ สงสารตากล้องด้วยนะ
เอาแล้วครับ ทางขึ้นสั้นนี่เลยครับ ทางสั้นนี่เลยครับเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งนี่ครับครับเอาแค่นี้กันนะครับเมื่อยลาครับ ลาครับครับ
พอแล้วพอแล้ว ไม่ไหวแล้วมันชัน
ลาครับเมื่อยลา
ลงมาลงมา ลงมา ฮะ เออก็มาเลยลึกก็มาขืนข่อยว่าเอาน้ำดอกข่อยล่า <laughs> มันชันโพด มันต้องเป็นนักนั่นนะ
จะเรียนของคนมันนะ
เอออย่าของมักเขาบ่มักเขามัก คนละแนว
เห็นไปแล้ว
มันขึ้นชันขึ้นเรื่อยๆบ่นั่น
เรามาดูเราไม่กล้าเราได้หูมองไปมองขึ้น ที่หาเสียแล้วสิเรามา
อืม ภาพลง ลงค่ะ ลง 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 เอาทดสอบลง ชันมาก ปกติภูกระดึงเขาต้องไปตั้งแต่6 โมงเช้า แต่วันนี้ตื่นสายแค่มาสร้างภาพ เลยมาสายๆหน่อย ดูทางลงค่ะ ดูทางลง
มันบ่ดีกับผิดบ่ ถ้ามารอบหลังขึ้นไหม มันต้องเราประสบการณ์นะ กลับไปได้เล่าให้เพื่อนฟังว่า
ต้องชวนพี่ดิว
มาแล้วขึ้นไปนอนข้างบน
กับพี่ดีดมาปีนภู
เอาเต็นท์มาขึ้นไปนอนข้างบน